สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับโซโล่เดี่ยวนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ฟุตบอลมีมากมายนะครับเดี๋ยวช่วงแรกนะครับผมโซโล่เดี่ยวให้สองตัวก่อนกับฟุตบอลเวทีลีกของเอเชียนะครับผมแล้วก็มีไทยพรีเมียร์ลีกของเราด้วยนะครับไปกันที่ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกครับคู่แรกนะครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับเปิดสนาม กีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับจะเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับผมด้วยชั้นเชิงแล้วก็ด้วยประสบการณ์นะครับแบงคอกนะฮะน่าจะเหนือกว่านะครับถ้ารูปของเกมนะครับผมแต่ว่าวันนี้ นะครับอุทัยธานีฟอร์มช่วงหลังก็ดี นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คิดว่าคู่นี้น่าจะไปทางอุทัยธานีผมฟันธงให้อุทัยธานีนะครับอาจจะไม่แพ้นะครับแล้วก็ยืนเสมอได้ที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับผมไปอุทัยธานีได้เลยครับทุกท่านนะครับส่วนคู่ที่สองฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นนะครับจูบิโลอิวตะนะครับวันนี้จะเจอกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับตอนนี้ทั้งสองทีมนี้อยู่ในท้ายตารางของเจลีกนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยจูบิโลอิวตะเนี่ยฟอร์มดีกว่านะครับผมแล้วก็สถิติ การออกไปเล่นนอกบ้าน ของซัปโปโรนั้น ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับแพ้มาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้จูบิโลอิวตะนะครับจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับในสกอร์ที่ หนึ่งถึงสอง ประตู นะครับผมแล้วก็ไปที่จูบิโลอิวตะโชคดีมีชัยแน่นอนครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์เพื่อร่วมเป็นสมาชิกสโมสรของเรานะครับในนั้นเรายังมีทีเด็ดให้ทุกท่านอีกมากมายนะครับแล้วก็วันนี้สวัสดีครับผม